สวัสดีค่ะย่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
พี่
พิพิธภัณฑ์สวนหินกลางแจ้ง มหาวิทยาลัยขอน
ไดโนเสาร์
อ่า ขอนแก่นนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างไปเลย เรามาเริ่มจากตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น signature ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ มีชื่อว่าอะไรคะเอย่า
โก
ภูเวียง โกซอรัส สิรินทรเน่ค่ะ ใช่ไหมคะเอย่าเอย่าเข้าไปดูใกล้ๆซิว่า ใหญ่ไหมลูก ตอนนี้กำลังชอบผีเสื้อนะคะ เห็นผีเสื้อค่ะ เอ๊ะคะ ตัวต่อไปอะไรคะ
ทีเล็ก
อ๋อ นี่ค่ะ เขามีชื่อว่า สยามโมไทรัส ไทรัสนัส อีสานแอนทิสค่ะลูกค่ะ ตัวนี้ นี่ เห็นไหม แสดงว่าเขาเจอที่บ้านเรานะเนี่ยย่า
อืม
เออ เจอที่อีสาน สยามโมไทรัสนัส อ๋อ สยามโมไทรันัส อีสานแอนทิส นะคะ นี่ เหมือนทีเล็กใช่ไหมลูก เนี่ยคะ ตัวต่อไปอะไรคะ ตัวนี้มีสามนอ และมีปากเป็นนกแก้วชื่อว่า
ไท
ไทเซเลพอด ใช่ไหมคะ
ไทเทเลคอป ใช่เหมือนไทเทเลคอป
เหมือนไทเซราทอปเป็นอะไรคะ
ไทเทเลคอป
หนูเป็นอะไรอ่ะ
อืมเราเป็นตุ่ม
ตุ่มๆยุงกัดใช่ไหม เคยมาที่นี่ต้องฉีดซอฟเฟลด้วยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะมาก ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
โอ้โดนอะไรกัดก็ไม่รู้นะคะ มือพองเลยต้องรีบกลับบ้านใช่ไหมคะ มีเยอะเลยนะ ตัวนั้นชื่ออะไรย่า
ชื่อว่าสเกตสุรัต
สเกโซซอรัส นู่นมีตัวนู้นด้วยข้างหลัง ข้างหลัง ชื่อว่าอะไร กำลังทะเลาะกันอยู่
อะไรอ่ะ
ฮะ
<laughs> ต้องไปหาเอาละค่ะถ่ายรูปหน่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยว ถ้าใครอยากมาดูนะคะ เป็นไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์ สวนหินกลางแจ้งนะคะ
ใช่แต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วเลิกเลยเหลือแต่แบบหินแบบนี้นะคะ
นี่ อะไรคะสูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่แต่อันนี้เขาสร้างมาเองนะคะดูสิไม่เห็นจะขยับเลย
ใช่ มันไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ เป็นสัตว์ดึกดำ
บัน
ใช่ ถ้าใครอยากมาเจอน้องๆ ตัวขนาดเท่าของจริงเลยใช่ไหมคะย่า ใช่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ สำหรับวันนี้มาม่ากับเอย่า
เลิกกลัวแล้วก็ไปก่อนนะคะ มาถ่ายรูป
โอเค บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้ค่ะมันมาถ่ายรูป